วันนี้เราก็มีโอกาส
นี่ปีเกิดกู
ได้มา สักการะ หลวงปู่เริ่มนะครับหลวงปู่บรมนะครับวัดจุกกะเฌอนะครับ
ตัวเองเกิดปีอะไรไปถ่ายตรงปีนั้นสิ
พอดีได้มา อยู่ใต้ถุนโบสถ์เนาะใต้ถุนโบสถ์นะครับ
โบสถ์
เกิดปีอะไรปีขานเนี่ยเหรอ
หลายๆคนอาจจะไม่เห็นนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าข้างล่างนี่จะมี เป็นรูปของ สัตว์ประจำปีเกิดนะครับประจำปีเกิดอันนี้ก็จะเป็นปีฉลูนะครับปีฉลู
จะรู้ควาย
วัว
อ้าววัว
วัวนะครับปีฉลูวัว แล้วต่อมานะครับต่อ มาก็จะเป็นปีขานนะครับปีขาน
อ้าว
ปีขานจะบอกว่าแมวนะเสือ
หนูไม่ถ่ายไปถ่ายเสือก่อน
เนี่ยปีขาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหนูตามมา
เขาก็จะ ทำให้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก เป็นล็อกนะครับอันนี้ปีขาน อันนี้ปีทองดังๆเลย
ไม่เป็นไรเรามีหนูหนูตามได้ หนูไปได้ทุกที่ หนูไปได้ทุกที่
เอาไปไงเนี่ยเดี๋ยวมันกัดกัน
อ้าว
เดี๋ยวกัดกัน
หนู
หนูไปได้ทุกที่
หนู หนูกับกระต่าย
เดี๋ยวกัดกันเอาไปเดี๋ยวกัดกัน
โอ้ยไม่ว่าบ้านโรงแรมรถหนูอยู่หมดหนูอยู่หมด
ไปก่อนแล้วกัดกันอันนี้ปีปีต่อเลยครับ
อืม
อันนี้ปีมะโรงนะครับปีมะโรง จริงๆปีมะโรงก็เป็นงูใหญ่นะงูใหญ่ก็แบบเหมือนพญานาคนะครับ เป็นงูใหญ่งูใหญ่นะครับ ปีมะโรงงูใหญ่งูใหญ่นี่ก็เขียนชัดเจนนะครับ งูใหญ่ใหญ่มากๆก็ใหญ่น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ปี อ่ะปีก่อนปีอะไรเอ่ยถ้าเห็นตรงนี้ปีอะไรครับปีอะไรครับ
ปีงูงูเล็ก
ปีงูคืออะไร
ปีมะ
ปีมะอะไร
เสง มะเสง
มะสิงมะโรงมะเมียมะแม่
มะเสง
แต่มันกัดกันนะครับแล้วลิงกับงูกัดกันนี่โอ้โหลิงกับงูกัดกัน
มาวอก อันนี้มาวอกโอ้โหไม่รู้จักมาวอก
ไม่เห็น
รู้จักมาวอกไหม
เดี๋ยวงูกับลิงกัดกันนี่เดี๋ยวก็ยุ่งกันนะยุ่ง
โอ้
นะได้คลิปดีมากเลยวันนี้
ไม่รู้จักมาวอก
อันนี้ปีมะเสงครับ
โอเค
งูเล็กนะครับงูเล็กเมื่อกี้ ปีมะโรงงูใหญ่นะครับ
รูใหญ่โอเค
งูเล็กนะครับอันนี้ว่าทำจัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น
นะ
ฝั่งนี้เป็นต่อมาก็จะเป็น ปี
มาแพ้
มะเมีย
อ๋อ
อะไรนะ ปีมะเมียปีมะเมียนี่เป็นม้านะปีมะเมียเป็นม้า
อืม
นะครับ อันนี้บอกชัดเจนนะครับเผื่อบางทีเราคนรุ่นใหม่เราก็อาจจะไล่ ปีกับ นักสัตว์ไม่ถูกนะครับแล้วก็สามารถมาชมตรงนี้ได้เป็นประโยชน์มากครับเป็นประโยชน์กระต่ายมาอีกแล้วกระต่ายมาอีกแล้วกระต่ายมา
อืมกระต่ายปีผม
อย่าเพิ่งมา
กระต่ายมาแล้วกระต่ายถูกทุกคนเอ้ยถูกทุกปี ผิดแล้ว
นี่ก็ ต่อมา
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็จะเป็นปีมะแม่นะครับปีมะแม่นี่ไม่ต้องบอกนะว่าคืออะไรนี่รูปคางก็รู้แล้วนะครับ
อ๋อ เออ ใช่
ไม่ต้องบอกนะครับ
น่าเชิดสวยหรูเลยอ่ะ
รูปคางก็รู้แล้วว่าคืออะไร
อืม
นี่นะครับ นะครับปีมะแม่ครับปีแพะนะครับปีมะแม่ปีแพะ
อืม
นะครับถ้าเกิดมีเวลาก็แวะเวียนมาครับ อาจจะได้ถูกอยู่ถูกที่ไหมเนี่ย
เอ้าไม่ถูกที่
ถูกที่ไหม
เออเออถูกถูกขยับ
เอ้ยใช่ไหม อ๋อถู กโอ้ย
อืมอืมถูกอยู่
อ๋อขยับมาถูกที่
นี่เท่มากเลยตาแดงด้วย
โอ้โหหน้าตาเหมือนกันด้วย
ตาแดงด้วยโอ้โห
โอ้หน้าตาเหมือนกันด้วย
เออ
อันนี้จัดให้เข้าที่เข้าทางนะ
มันจ้องกระต่ายอะที่เนี้ย
จะกัดกันนะ
<laughs>
อย่ามาใกล้กัน
แหมจ้องกระต่าย
เอ๊ะอย่าไปหันหน้ามา
อย่า
อย่าไปจ้องเขามากเนี่ยปีวอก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 
อืมอืมอืม
อันนี้ แค่บอกชื่อก็รู้แล้วปีวอกคือยังไง
เออ เออเออ
นะครับนี่นะครับขอให้ดูนะครับหันหน้านี้เดี๋ยวไปหาตัวนี้
เออหันข้างไว้อย่าไปมองเขา
นี่
อืม
นะครับ
ฮะ
นี่มาถึงปีละกานะครับปีละกา ปีละกาก็คือ ปีไก่ครับปีไก่ปีไก่นี่ก็ สำหรับไก่นี่ก็ ขึ้นชื่อลือชานะครับหลายๆสำนักหลายๆคนเด่นคนดังเขาก็จะ นับถือกันนะครับ ปีไก่โอ้ตีนใหญ่
อืม
ใหญ่มากโอ้โหตบทีเดียวจบ นะครับ ปีละกานะครับผ่านไปนะครับ อันนี้นี่ ปี
ปี
นี้ใคร
ปีนี้
ปีนี้ปากดีครับปีนี้ปากดีนะครับปีนี้ปากดี
อืม
โอ้โหหน้าเหมือนกันเลย
<laughs>
นะครับปีนี้ปีจอนะครับปีจอปีจอนะครับ ทำให้ดีมากครับทำให้ดีมากทำให้ดีมากนะครับทำให้ดีมาก ตอนนี้หันไปเจอลิงยุ่งเลยเนี่ย
อืม
นะครับ อ้าวหมูกับบัวกำลังมองหน้ากันอยู่ครับหมูกับบัว อันนี้ก็เป็นปีกุลนะครับปีกุลปีกุลนะครับ สำหรับคนที่ เด็ก ยุคหลังๆนะครับอาจจะไล่ปีนักษัตรไม่ถูกว่าปี นักษัตรประจำปีเกิดของตัวเองคืออะไรนะครับไม่รู้นะครับเราก็สามารถมาดูนี้ได้นะครับคือจริงๆมันก็หาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะ ดูจริงเราต้องมีเวลาแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ แวะเวียนมาได้ครับวัดจุกกระเชอครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับบางท่านก็อาจจะบอกว่าไกลสำหรับผมไม่ไกลครับไม่ไกลครับอยู่ใกล้บ้าน สำหรับ ว่าไอ้ตกใจเลยโอ้ยว่าจะกลับมาลืม
เออ นี่อ่ะปีนี้อ่ะสุดยอดน่ะ
ปีนี้ไม่ค่อยอยากเจออะไร
เออเออเออ
ปีนี้ไม่ค่อยอยากเจออะไร ปีนี้ปีชวดนะครับปีชวดปีชวดนี่ก็คือ หมูนะครับหมูนะครับหมู ปีชวดนี่คือหมูนะครับ ก็ครบ 12 นักษัตริย์นะครับ 12 นักษัตริย์ที่ทางวัดที่ไอ้ใต้อาคารโบสถ์ ก็ไม่ค่อยมีประชาชนเข้ามาเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปทำธุรกรรมด้านหน้าส่วนใหญ่ก็คือธุรกรรมด้านหน้าพอดีเรามาวัดเราก็ เดินให้รอบๆนะครับเดินดูพื้นที่รอบๆว่า
แต่อันนี้อยู่ใต้โบสถ์เลยนะอย่างดี
อันนี้คือใต้โบสถ์ครับนี่คือใต้โบสถ์
อืม
โบสถ์ใหญ่ที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรต่างๆอยู่ข้างบนนะครับแต่ที่เราอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง นี่ก็ถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาก็ แนะนำครับแนะนำวัดสวยงามมาก ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ